สวัสดี เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสืบนครบาลนะครับ ชื่อน้องปัทมาพร ไปขอดูบัตรประชาชนเลย อ่า พี่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสืบนครบาลนะ จะแจ้งว่าน้องนะครับเป็นบุคคลตามหมายจับ นะ ชื่อน้องนางสาวปัทมาพรน้องเป็นบุคคลตามหมายจับนะครับของสน.พญาไทครับในข้อหาลักทรัพย์ที่เป็นนายจ้างหรือที่อยู่ในความครอบครองของนายจ้าง
ฮะ
เราเคยไป ยืมตังค์หรือว่าขโมยเงินของ นายจ้างหรือเปล่า
อันนี้หนูคุยกับพี่ไอ้นี่แล้วอะค่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะ
อืม
ให้ให้มา
ชดใช้หรือเจรจา
ใช่ใช่หนูคุยกับพี่ที่กองที่เป็นกองปราบอะค่ะ
อ่า อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะ ควบคุมตัวน้องนะครับไปทำบันทึกที่สืบนครบาลแล้วก็ส่งสน.พญาไท นะครับ
อืมคือของของของอันไหนอะคะนายจ้างอันไหนอะคะ
อันนี้เดี๋ยวส่วนทางคดีเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาไปพบร้อยเวร
เพราะหนูหนูหนูไม่รู้เพราะที่ที่หนูที่หนูเป็นอยู่เขาไม่ได้บอกว่ามีอะไรแบบนี้อะ
อ่าก็เดี๋ยวในส่วนของรายละเอียดเนี่ยนะก็เดี๋ยวไปพบร้อยเวรที่ของสน.พญาไทนะครับ